จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย
แม่คุณจันเพ็ญตายแล้วอ่ะ ทำไมถึงไม่มีใครบอกฉันเลยว่าคุณจันเพ็ญตายแล้วอ่ะ คุณจันเพ็ญผมขอโทษนะครับ ผมผิดเองอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ ผมผิดเองคุณจันเพ็ญผมขอโทษ
พาดไม่เป็นไรลูก
ผมขอโทษ
พาดลูก
พลาด พลาด พลาดพี่ พี่พลาด ฉันมาแล้วพี่ แม่ฉันแล้ว ตำรวจไปไหนจ๊ะ
กลับไปแล้ว
แกรู้ใช่ไหมก่อน เกิดอะไรขึ้นกับคุณจันเพ็ญ ฉันผิดเองที่ทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะ
ต้องชัดเจนอะไรล่ะพี่พาด
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เอาไม่ต้องคิดมากลูก
คุณเพียงเขาคงไม่อยากเจอหน้าฉันอีกแล้ว
คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะพี่ พี่กลับมารักษาตัวเอง ให้กลับมาเดินได้ปกตินะ
ฉันกลับมาแสดงหนังไม่ได้แล้ว ดูสิ ฉันเดินไม่ได้ฉันกลายเป็นคนพิการเนี่ย ใครเขาจะมาจ้างฉัน
มันไม่เป็นไรนะลูก ไม่เอาลูก ไม่แสดงหนังก็ไม่ต้องแสดงสิ ก็กลับมาอยู่กับแม่ อยู่ด้วยกันนะลูกนะเป็นเพื่อนกันลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
โอ้ย เฮ้ย
วันนี้ฉันเหนื่อยๆอ่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
นี่เธออย่าคิดนะ ว่าฉันหลงเธอหัวปักหัวปั๊มจนโงหัวไม่ขึ้น เธอคิดผิดละ
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ว่า ปล่อยฉันไปเถอะนะ คือฉันอยากไปร้องเพลงอ่ะเผื่อฉันจะได้พวงมาลัยติดคอกลับบ้านบ้างอ่ะ
ร้องเพลง ต่อไปนี้เธอไม่ต้องร้องเพลงอีกต่อไปแล้ว
หมายความว่าจะปล่อยฉันไปแล้วใช่ไหม
เปล่า ฉันจะให้เธอไปทำงานอย่างอื่น
ครับ อันนี้
จะพาฉันไปไหนอะ
ไปไป
จะพาฉันไปไหนจะพาฉันไปทำอะไรอะปล่อยปล่อย
ไป เดี๋ยวแกก็รู้ว่าฉันจะพาไปไหน
นี่แกจะพาฉันไปไหนอะปล่อยปล่อยปล่อยไม่เอา
ไป
นายหยกกำลังเย็บผ้าอ้อมให้น้องอยู่เหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ แต่ว่าน้าเย็บไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ สู้เดือนทำไม่ได้หรอก แต่ว่าน้าก็อยากเย็บให้ลูกเองอะจ้ะ
เดือนว่าก็สวยดีนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างทำแบบนี้ก็เพลินดีเหมือนกันนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย หมอก็สั่งให้น้าอยู่เฉยๆ ไปไหนก็ไม่ได้ นี่ก็เลยทำให้น้าเนี่ยหายเบื่อได้บ้าง พี่แสง จะไปแล้วเหรอจ๊ะ ทำไมช่วงนี้พี่ไปต่างจังหวัดบ่อยจัง แถมรอบนี้ยังเอาหนูเดือนไปด้วย
ท่านผู้ว่านัดประชุมบ่อย เธอก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะ จะเดินเหินอะไรก็ต้องระวัง อย่าให้หกล้มอีกล่ะ
จ้ะพี่ ฉันจะระวังให้มาก ไม่ให้ลูกของเราเป็นอะไรจ้ะ
ดีจ้ะ หอมไหมลูก
รีบกลับนะจ๊ะพี่แสง
จ้ะ คิดจะหนีฉันเหรอ แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
เมื่อไหร่พี่จะปล่อยฉันไปสักทีอะ โอ๊ย
นี่
ฉันเจ็บนะปล่อยฉัน
เจ็บเหรอ ดี ฉันอยากให้แกเจ็บแบบนี้แหละ แกจะได้เลิกขัดใจฉันอีก จำเอาไว้
แกไม่มีทางหนีฉันพ้นหรอก
โอ๊ย
ตราบใดก็ตาม ที่ฉันยังไม่เบื่อแก แกก็ต้องมาบริการฉัน และอย่าคิดหนีฉันอีก ดูแกตอนนี้สิ สวยกว่าตอนไม่ร้องอีก
ปล่อย ปล่อย จาม จาม จามฉันบอกให้เปิดไงล่ะ ฉันบอกให้เปิดไง
อะไรวะ โอ้ย จะมาทำไมเนี่ย กลับไป
แกนี่มันเลวจริงๆนะ
ไหนแกบอกว่าจะมีฉันแล้วแกจะไม่มีคนอื่นไง แล้วนางนี่มันใคร
ยกหยุด
ไอ้ไป บอกให้หยุด โอ๊ย เป็นยังไง ชอบไหมล่ะ ชอบทำกับคนอื่นเขา พอโดนกับตัวเองแล้วเป็นไง ฮะ แล้วมึงก็เหมือนกัน หาผัวเองไม่ได้หรือไงถึงต้องมายุ่งกับผัวกูเนี่ยฮะ ฉันไม่รู้นะเขาพาฉันมาอยู่ที่นี่ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้จริงๆฉัน
หยกปล่อย หยุดได้แล้วเนี่ย อุศนี อุศ
ปล่อยฉันสิไอ้ไอ้ปล่อยสิ
ครับพี่ครับพี่ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่ไปตามอุศนีมาไป
ได้ครับพี่
ไป
นางอุศนีหยุดนะบอกให้หยุด บอกให้หยุด
จอง อย่าไปนะ
อย่าไปเหรอเฮ้ยปล่อย
จองฉันบอกว่าอย่าไปแล้ว
ได้มานี่
โอ๊ย
บอกให้สงบเสงี่ยมอยู่บ้านออกมาไม่วุ่นวายไม่เลิกสักที
ก็เพราะแกเป็นอย่างนี้ไง ซ้ำซ้อนจนฉันอยู่เฉยไม่ได้
ซ้ำซ้อนงั้นเหรอ ดูแกเองก่อนไหม ว่าแกก็ซ้ำซ้อนไม่ต่างกัน ไม่อย่างนั้นท้องแกไม่โตขนาดนี้หรอก
ฉันเนี่ยนะสัมสน ฉันก็มีแกอยู่คนเดียวอะ แล้วเด็กในท้องนั่นมันก็ลูกแกไม่ใช่เหรอ
กูแค่ทำให้มันเกิดมา แต่มึงเป็นคนเอาเด็กในท้องนี่ไปหลอกกำนันหน้าโง่เองว่ามันเป็นพ่อ
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง จะให้บอกให้กำนันนั่นเหรอ ว่าพ่อของลูกเนี่ยก็คือแก แล้วก็อย่าลืมถ้าฉันกับลูกสบายแกก็สบายไปด้วย
กูสบายอยู่แล้ว พ่อกูมีเงิน ยิ่งถ้ากูได้มีลูกกับอีหน้าจืดนั่นนะขี้ขลาด กำนันจะยกสมบัติให้กูทั้งหมดด้วยซ้ำ
ใครจะยกสมบัติให้คนแบบอย่างพวกมึง
เป็นอย่างที่กำนันแสงสงสัยจริงๆด้วย
ประจำเดือนฉันไม่มาสองเดือนแล้ว
ผมขอเวลาคิดหน่อยว่าจะทำยังไงให้พ่อกำนัน คิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขา
แล้วทำไมต้องให้พี่แสงคิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาล่ะ
สมบัติไงครับ สมบัติทั้งหมด
นางแพทย์ ที่กูทำเฉย เพราะกูอยากรู้ว่าพวกมึงจะทำอะไรตำบอลไปถึงไหน อะไรแล้วปล่อยบอกให้ปล่อยไงไอ้
พี่แสง พี่แสงรู้เรื่องนี้มานานแล้วเหรอจ๊ะ
แล้วมึงคิดว่ากูโง่เหรอ ถ้ากูโง่ กูคงไม่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจนได้เป็นกำนันหรอก ถ้ามีอีกเรื่องนี้ที่กูจะบอกให้พวกมึงหายโง่ ตั้งแต่กูมีลูกคนที่สาม กูก็ทำหมัน
พี่แสงทำมันเหรอ
ปล่อยปล่อยกูบอกให้ปล่อยไง คนอย่างมึง สมควรตาย
มึงก็ไม่ได้ดีไปกว่ากูหรอก มึงหลอกกู หลอกพ่อกู จับลูกสาวใจแตกของมึงใส่ตะกร้าล้างน้ำให้กูแต่งงานด้วย เพราะว่าอะไร เพราะมึงหาพ่อให้เด็กในท้องลูกสาวมึงไม่ได้ไง
มึง
พ่อจ๊ะ พ่อ พ่อเธอจ๊ะอย่าถึงกับฆ่าแกล้งกันเลยนะจ๊ะ
พี่แสง พี่แสงช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ ไอ้จอมมันขืนใจฉัน มันบอกว่าถ้าฉันบอกเรื่องนี้กับพี่ มันจะฆ่าฉัน แล้วมันก็ขู่ว่าจะฆ่าพี่ด้วย ฉันก็เลยต้องยอมมันนะจ๊ะ
ไอ้งูพิษ
นายหยก เลิกเล่นละครเถอะจ้ะ ฉันกับพ่อรู้ความจริงหมดแล้ว ฉันถามจริงๆเถอะนะ ไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาแบบนี้
พี่แสงไม่จริงนะจ๊ะไม่จริงฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะพี่นะพี่
มึงไปให้พ้น ไอ้จอมพล กูเห็นแก่เสียจิว ที่คบหากันมานาน มึงไปให้พ้นหน้ากู ก่อนที่กูจะฆ่ามึง
ปล่อยปล่อยสิวะ อะไรแล้ว
เอาฉันไปด้วยสิเอาฉันไปด้วย
ไปไหนแล้ว ปล่อยกูให้ปล่อยไง
อ่ะ แม่ พี่แสงพี่แสงช่วยด้วยพี่แสงช่วยฉันด้วย พี่แสง พี่แสง พี่แสงช่วยฉันด้วย